ครับมาเก็บเห็ดนำกันครับพี่น้อง
เสือมันมันสิออกอีกอยู่
น้องมาลุยครับมาลุย
มาเอา
เห็ดก็ออกห่างๆแล้วครับ มื้อนี้ก็ติดธุระอยู่แต่ว่าแวะมาแป๊บนึงครับ เอาคน เอาเอาไว้คน กี่ดอกนึงนะ ครับ หนามาได้ก็ เก็บได้พักนึงแล้ว มันเห็ดเด้อมันดีๆเลยมันหลายอยู่เลย เห็นบ่
ไหน
พ่นกับแม่นพ่นเดี๋ยวมาเอาดอกนี้ก่อนนี่ เห็ดเผิ่งขมเห็นอยู่หม่องนี้อยู่หายเบิด
หายของเราที่เห็นพวกเราที่เห็นไว้ก็หายหมดเหมือนกัน
เห็ดก่อเลย แต่ว่ามันพอดอกจุ่มๆมันก็ นี่ครับ
อืมดอกนี้
นี่นะที่เห็นไว้นี่
สอง
ดอกเห็ดเผิ่งก็เอิ้นเห็ดเผิ่งเขาเนาะ เห็ดเผิ่งหยัง
เห็ดเผิ่งแบบนี้บ่แน่ใจว่าเห็ดเผิ่งหยังดอกบ่ใหญ่ มันออกเป็นหมู่เหมือนกันทั้งหมด
เห็ดเผิ่งเขาแล้วเห็ดเห็ดเผิ่ง หักขาแล้วก็สิเป็นเลือดครับเห็ดเผิ่ง
ได้ไหมไม่ได้
พี่น้องพี่น้ำมา
ฮะ
พี่พี่พี่
มันจะเอาใบนี่มาลองกัน โอ้นี่ไงอยู่ข้างบนโพนนั่นน่ะ
นี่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 
คุณนี่เห็ดเผิ่งขมเม็นนี่นะ
เห็นอยู่นี่ดอกนึงนั่นดอกจู้นทั้งคนมีดอกนึงว่า
นี่รอยเหยียบเขี่ยเอามันเนี่ย
อืม
ดอกเล็กๆเนี่ย เห็นไหม มันจะออกเป็น
ดอกดอกจู้มันเอาวะนั่น
มันสี เออไปเขี่ยเขาดินี่เล็กๆนี่ นี่แต่ว่าเหนื่อยเลย
นี่ดอกนึงเด้อ
นี่คือเครื่องๆผมก็มีมันหักหน่อยแห้ง ไปใช้มาเบิ่งใหม่
นี่ดอกนึงนี่เนี่ยตัวนี้พอเอาอยู่เลยนี่
อืมเห็นอยู่นะ
นี่
มันกำลังขึ้นมา
ดอกนี้พอเอาวัน
เล็ก เล็กเกิน
นี่ดอกนึง
สงสารมัน
นี่ครับ
<laughs> เห็ดอันนี้มันบขมเด้นี่ สอบออกในเงาขย้อมเห็ดนี่
น้องพออีกแล้วครับนี่ เห็ดผึ่ง นี่ครับ เห็ดผึ้งกระจร ครับดอกนึงครับมาเพิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ ที่กำลังบ้านพี่น้อง ใช่ล่ะอ่าพี่น้อง พออีกดอกนึงครับนี่ เห็นไหมครับนี่ กับพี่น้องพออีกครับนี่ ดอกงามๆเลยพี่น้องครับนี่ นี่ครับ กำลังงามเลยนี่โอ้นี่ครับ เห็ดเผิงครับเผิงยูคาครับเห็ดเผิงขมนี่แหละครับนี่ ขึ้นมาครับนี่เอา สวยๆครับนี่ กำลังงามอยู่ เอาเก็บเก็บเก็บนี่ครับ เดี๋ยวไปตัดขายทีนึงครับพี่น้องครับ น้องเห็ดเผิงหยังครับนี่ โอ้ขึ้นมาดอกเดียวเลย หาหมูละบ่นี่เห็ดเผิงนี่ครับ โอ้นี่ ยังกินขามันนะครับนี่ โอ้ไปทางเขาละบ่นี่ เกือบเท้าแล้วนี่ เห็ดเผิงยังเห็ดเผิงยุค่าบ่ โอ้ตายตาย กินมาดอกเดียวก็โผล่ขึ้นมาพี่น้องเอ้ย ยังไงเห็นอยู่ ดอกจุ่มๆครับน้อยๆน้อยๆสวยๆเลยนี่ อ่าผมดอกนึงครับนี่อีกดอกนึงอ่ะ บริทายถูกตัวออกเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจะสรุปอยู่ในกระต่ายเบิ่งอีกทีนึงครับ นี่ครับ โอ้ยตัว มันครับพี่น้องเห็นไหมครับนี่ครับ นี่แม่นบ่แม่นให้กินบ่ครับ นี่นี่ครับนี่ เห็นบ่พี่น้องนี่ สามดอก ดอกบนใหญ่ครับ สามดอกสวยๆนี่ พี่น้อง ให้มาเบิ่งอิหยังครับนี่ มาพี่น้องครับ ดอกนึงครับนี่ นี่ครับ นี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เห็ดเพิงเห็ดเพิง เก็บครับเก็บนี่ สวยๆ โอ้ยพี่น้อง สองดอกสองดอกพี่น้องนี่ เห็นเบิ่งครับงามๆเลยครับนี่ เขาตาพี่น้อง ครับนี่ สวยๆครับ นี่ดอกนึงครับ โอ้ย สวยๆงามๆออกกันเป็นแป้นแบบนี้เลยนี่ครับ อยู่มองจอดรถเลย อยู่มองจอดรถเลย รถเฮ็ด ออกอยู่มองจอดรถเลย พี่น้องครับนี่มื้อนี้ก็ย่างเลาะแล้ว บ่ายโมงกว่าแล้วครับบ้านแล้วพี่น้อง นี่ซ้ำนี้นะครับ โอ้ยเมื่อยละมาสองกันสองคนครับ พบกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ